อุบัติเหตุสะเทือนใจ รถกระบะชนต้นไม้ดับยกคันเจ็ดชีวิต เผยคนขับกำลังจะบวชแทนคุณตายาย เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดเหตุการณ์สะเทือนใจที่สร้างความเศร้าโศกให้กับครอบครัว และผู้คนในสังคมไทย เมื่อรถกระบะเสียหลักพุ่งชนต้นไม้กลางถนนสาย สี่สิบเอ็ด บริเวณหน้าขนส่งไชยา อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีเหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึงเจ็ดราย ซึ่งทั้งหมดเป็นเครือญาติเดียวกัน สร้างความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้าตรู่ของวันนั้น รถกระบะคันดังกล่าวออกเดินทางจากอำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ตั้งแต่เวลาประมาณ สามนาฬิกาสามสิบนาที โดยมีเป้าหมายเดินทางไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อทำธุระสำคัญและแวะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่กลับเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝัน เมื่อรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ที่ร่องกลางถนน เป็นเหตุให้ผู้โดยสารทั้งเจ็ดคน ซึ่งเป็นเครือญาติเดียวกันเสียชีวิตยกคัน ในเหตุการณ์ครั้งนี้ ผู้เสียชีวิตประกอบด้วย นางนิตยาอายุ เจ็ดสิบ ปี